วัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่จตุจักรค่ะ
ที่จตุจักร
อยู่กับกศินาถนะคะ เป็นดาวทวิตเตอร์อันดับหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
โอ้ ย
แล้วก็มีคุณฟ้านาตาชานะคะมาเป็น commentator วันนี้เราจะมาปฏิบัติภารกิจลับกัน
ตื่นเต้นกดดัน
ตื่นเต้นใช่ไหม ภารกิจวันนี้นะ ซึ่งก็จะมีคู่แข่งเป็นคุณกฤษ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับเราจะให้งบทั้งหมด 500 บาทโดย
อ่าฮะ
500 บาทสามารถซื้ออะไรก็ได้ นะคะในโซนจตุจักรนี้แต่ว่าต้องออกมาในธีมชุดแดงเท่านั้นนะ
ภายในจตุจักรเนี่ย
จะแต่งหญิงก็ได้ แต่งชายก็ได้ คุณสามารถเดินได้แค่หนึ่งรอบเท่านั้นห้ามเดินย้อนกลับ แล้วก็ 500 บาทนี้ต้องใช้ให้หมด เดี๋ยวเราจะให้คนที่เดินทั่วไปให้เป็นคนตัดสินนะคะ ห้ามโกงนะคะห้ามโกงห้ามจ่ายเองนะคะ
ไม่โกงไม่โกง
นี่นะคะเป็น
โอเคขอบคุณค่ะ
500 บาท เดี๋ยวเราจะเริ่มช้อปปิ้งกันเลย
สาระแนจริง
เริ่มปฏิบัติการนะคะ
กางเกงในแดง
เดี๋ยวก่อนนะคะ
ไม่ได้อ่ะ
ตอนนี้ไม่ได้มาหากางเกงในนะคะ เราต้องหาธีมชุดแดงนะคะ
สภาพผู้หญิงสวย ยังไงร้านนี้ โอ้ยอันนี้ก็120ไปแล้ว ยังไงอ่ะ
ตอนนี้นะคะกสีก็คือ
มัน120แล้วอ่ะอยากได้99หรือ80ได้ปะ
เจอแล้วครับเสือสีแดงได้ไหมเนี่ย
ทำไมรีบจังเลยอ่ะพี่เพิ่งจะเริ่มเอง
โอเคครับเดี๋ยวเดินไว้ก่อนครับ
ไม่ต้องรีบแต่เดินวกกลับไม่ได้นะ
เดินไว้กลับไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะ ผืนเดียว40 3 ผืน 100ค่ะผ้าที่นั่ง
เอาผืนหนึ่งก็ได้ครับ
เหลืออีก20 นาที
ว้ายกดดันด้วยเอาผืนหนึ่งสีแดงครับ
อันไหนคะอ๋อถ้าตัวนี้คัตตอน50ถ้าตัวนั้น40
เอา 40คนอ่ะ
ตัวนี้ 40 3 ผืน 100
ห้ามซื้อของถูกนะคะ
อย่าอายงบมันมาเท่านี้หล่อนอย่
ความลับของดาว
ามา
แต่ถ้าเนื้อนี้ดีกว่านะแล้วแต่
ตัวนี้กี่บาทครับ
50
คือ50คนอ่ะ
เอา50นะโอเค
ยายดาวอย่ากดดันฉันเครียด
ตอนนี้งบกสินาถก็จะเหลืออยู่แค่450 บาทเท่านั้นนะคะ
50
หลายผืน
นี่ยังไม่ได้เสื้อเลยนะคะ
ค่ะ1 2 3 4 50
2 3โอเคขอบคุณครับ
โอเคตอนนี้งบกสินาถเหลือ450 บาทนะคะยังไม่ได้เสื้อกับกางเกงเลยนะเทคนิคของพี่กิตคืออะไรมองหาอะไรแดงๆหรือเปล่า
โอ้ยอย่ากดดันสิ
มองหาแดงๆใช่ครับ
อ๋อก็คือถ้าเป็นแดง
อันดับแรกเลยคือแดงๆครับตอนนี้มองหาเสื้อแดง ผ้าคาดสีแดง
อ่าฮะ อะไรซื้อของไม่เอาของมาเหรอ อ๋อเอามาแล้ว
อุ้ยยายดาวเดี๋ยวจะโดนเป็นสีอื่นได้ไหมแดงขาวแดงดำ
จีน ใช่
ได้ปะเดี๋ยวกางเกงตัวนั้นเดี๋ยว
ใช่ไหมปังอยู่นะ100
อยาก
บาทเห็นไหมแบงแบง แบงแบง100เนี่ยเห็นนะราคาถูก ราคาถูกอยู่นะ100 บาท
ยาย มันจะแตกออกมายังไงวะ
เดินสะบัดตูดสุดฤทธิ์นะ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ก็คือนางก็แวะร้านเดียวกับกศินาถด้วยนะ เทสตรงกันจริงๆนะ
อันนี้มีไซส์อะไรบ้างครับพี่ ลดได้ไหมครับ
ระดับพี่กิตไม่ต้องต่อราคาแล้ว
อ๋อเหรอไม่ต้องต่อแล้วมีไซส์อะไรบ้างครับมีไซส์อะไรบ้าง
อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับพ่อค้า160 บาท
150ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
10 บาทเอง
ไม่ใช่ร้านผมเขาฝาก
10 บาทเอง
จริงๆนะ เหลือ340นะ กางเกงก็นะโอเคตอนนี้เหลืองบ
ไม่ใช่ต่อพ่อค้าแล้วครับเหลือเยอะกว่านี้
340 บาท ยังได้แค่เสื้อนะตอนนี้ยังไม่ได้กางเกง แวะซื้อน้ำหน่อยไหม500เมื่อกี้
อย่าไม่พอ ฉันอยากได้เสื้อตอนนี้ไม่เกิน100
ไม่เกิน100ไปโบเบ้ไหม
ไม่อยากได้ที่ไม่เกินนี้ถ้าเกินกางเกงเหรอ นี่กดดันอ่ะ
ทำไมคะ150แพงไปเหรอคะ
มันก็สูงไปอ่ะฉันแต่งตามใจชอบตัวเองได้ปะไม่ต้องเอาแบบมัน
ไม่ได้ค่ะ
เหมือนฉันจะแพ้เลยอ่ะแคมเปญนี้อ่ะ
gift voucher นวด1 ปีนะคะคุณกศินาถ
รู้แล้วฉันแพ้ก็แพ้ฉันสู้พวกหล่อนไม่ไหวแล้วอ่ะ
รถมาค่ะต้องรถ
ชนเลยค่ะไอ้ฉันไม่กดดันไม่เท่าไหร่พี่กินก็ไม่ต่างจากฉันหรอกฉันว่า จริงตอนเนี้ยพี่ดาวฉันเครียดแล้วนะเนี่ย เวลาก็จะหมด ฉันเพิ่งได้เหี้ยอะไรมาไม่รู้อย่างเดียวเดียว ฉันยอมแพ้ได้ปะ
ถ้ายอมแพ้ก็คือจะเข้าร้านนวดไม่ได้ตลอดชีพ
โอ้ยไอ้นี่ยิ่งเครียดหนักกว่าเดิม
อันนั้นก็จะเป็นตูดกาซินา
พี่ดาวนินทาเธอนินทาอะไรฉัน
สตรองมากกว่านี้ซิเรายังไม่เห็นความแดงเลย
ฉันเอาแดงนี้ดีไหมวะนี้ดีไหมวะ
20 นาทีนะคะ
รู้แล้วอย่าเล่นวะ ฉันเอาตัวนี้ก็ได้ค่ะ กี่บาทคะ
เอาตัวไหนคะ
ไม่ต้องมาเดี๋ยวอย่า
ตัวไหนคะต้องรับทราบด้วยนะคะในการจับจ่ายแต่ละตัว
นี่แหละ
80 บาทเหรอทำไมซื้อถูกจังเลยอ่ะ
เอาสูงกว่านี้ไม่ได้แล้วพออย่างอื่นมันไม่พอแล้วอ่ะ
ตอนนี้กสินาถเพิ่งซื้อไป130 บาทนะคะได้เสื้อกับผ้าเช็ดหน้า1ผืนนะจะมาร้านลับในจตุจักรหรือเปล่า
รับอะไรนะครับ
ในนี้มันมีร้านลับอยู่นะ
รับมีดเหรอครับ ไหนไหนล่ะ
ร้านลับไง
ร้านไหนครับเดี๋ยวแวะแป๊บหนึ่งได้ไหมร้านไหนเนาะ
ก็คือตอนนี้คุณกิตก็คือแตกต่างจากกสินาถที่เดินไปวงกลมก็คือเดินตัดตรงกลางเลย
อันนี้ตัวเท่าไหร่อะครับลองได้ไหมครับ
เดินตัดตรง ราคาโอเคนะ100 บาท
ผมลองได้ไหมอะ
ได้ค่ะลองได้ค่ะ
แก้เลยได้ไหม
แก้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวหนูเอาก่อนเอาเลย
เหรออ่ะถือมาปิดตาให้
เดี๋ยวเราจะมาดูนะโอ้คุณกิตเขาจะถอดกลางร้านเลยนะคะ ตายแล้ว คุณพระคุณเจ้านี่คือถอดกลางจตุจักรกันเลยนะคะดาวทวิตเตอร์นะคะ
อันนี้เท่าไหร่30เหรอครับ
ได้ไหมใส่ได้ไหมแน่นไปหรือเปล่า
ได้
โอ้แน่นมากเลยอยาก ต้องซูมเลยนะ
แน่นตรงเป้าอะ
เหลือเวลาอีก20 นาทีตอนนี้
20 นาทีใช่ไหม
ต้องซูมนะคะนี่ต้องซูมนะ ตายแล้วเห็นแล้วเข็ดฟันจริงๆ ตอนนี้คุณกริตก็จะเหลืองบเพียงแค่240 บาทเดินกลับไม่ได้นะห้ามโกงนะเดินกลับไม่ได้นะต้องเลี้ยวซ้ายอย่างเดียวนะ
240 กางเกงถูกมากเลยครับ100 บาท
100 บาทตอนนี้กสิก็คือเดินว่อนนะคะตอนนี้นางก็คิดไม่ออกว่าจะซื้ออะไรดีนะคะเพราะนางงงนะคะปกตินางก็จะอ้องอยู่แล้วนะวันนี้นางอ้องหนักกว่าเดิมนะคะสังเกตผ้าเช็ดหน้านะคะ
สูตรพ่อ
สังเกตผ้าเช็ดหน้ากับเสื้อคนละสีนะคะตอนนี้
อย่านะ จะครบหนึ่งรอบแล้ว ยายดาวอย่าเร่ง
ทำไมต้องตั้งใจมาที่แบบ ร้านที่ LGBT เยอะ เกิดอะไรขึ้นคะคุณกสินีนี่ให้มาซื้อของไม่ได้ให้มาทำคอนเทนต์นะคะ
รู้แล้วยายดาว
เดี๋ยวเราก็จะแอบขโมยผ้าเช็ดหน้านะ
โอ้ยยาย เนี่ยเวลาก็จะหมดแล้วอ่ะ
เหลืออีก6 นาทีนะ นางก็มาดูแว่นละราคา39 บาทนะตอนนี้39ทางร้าน
เอาอะไรก็ได้
ถูกไปไหมพี่
โอ้ย
ราคาถูกไปนะ
ไม่เอามันมีแค่นี้เร็วๆเวลาฉันไม่เหลือแล้วตอนนี้
อันนี้เท่าไหร่ครับ
50บาทนะ
แว่น50 บาท
เอาเปรียบอีกฝั่งหนึ่ง
สีแดงครับ
แว่น 50 บาท
วันนี้จะแดงทั้งตัวเลยครับ
อ๋อแดงทั้งตัวใช่ไหม
กางเกงเสื้อแล้วก็แว่นตอนนี้กำลังเดินหาผ้าเช็ดหน้าอยู่ครับ
หาผ้าเช็ดหน้าเอาผ้าเช็ดหน้าไปทำอะไรอ่ะพี่กิต
พาดหัวเลยพอดีว่าได้ของถูกกับกศินาถเยอะเลย
คืออะไรยังไม่
เลี้ยงน้ำได้ครับเอาน้ำอะไรดีครับ
อ๋อ โอ้พี่กิตใจดีเลี้ยงน้ำอีกขอรสข้าวญี่ปุ่น
ข้าวญี่ปุ่นโอเคเท่าไหร่ครับ
เอาแต่ข้าวญี่ปุ่น160 บาทต้องใช้ให้หมดอย่าลืมว่าถ้าใช้เงินไม่หมดเหลือเงิน8 บาทก็ต้องโดนหัก8 คะแนนนะ
เท่าไหร่นะครับ
สองคนนี้มาร้านเดียวกันเอาป้าเจอกันอีกแล้ว
ผืน เดียวแล้วได้ไหมเมื่อกี้ซื้อไปแล้วผืนหนึ่ง
Okay.
เดี๋ยวเมื่อกี้คนละคน
อ้าวเหรอครับคนละคน กำลังต่อ
นี่ ไม่ได้บอกเลยนะว่ามาร้านเดียวกันน่ะ
ลดได้นะลดนะลดนะผืนนะ
ใจตรงกันมาก
เท่าไหร่ครับ
นะขอลดแล้วไง
40ขอบคุณครับใส่ถุงเลย ต่อเก่งอ่ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับนี่ไม่ได้บอกเลยนะว่ามาร้านเดียวกันนะมา
120ครับเหลือตั้งเยอะเลย
120เหลือ 120ตอนนี้กสินาถยังไม่มีกางเกงใส่เลยนะ เกลียดท่าวิ่ง
เอ้า ภาชนะ ภาชนะฉันอยู่ไหน
อะไรนะ
ภาชนะฉันหายเหรอ
เอาแล้วไปทิ้งไว้ไหนล่ะ
เดี๋ยว
เอาไม่รู้
อย่าเก่งกันสิ
วิ่งแล้วหลุดหรือเปล่าเมื่อกี้ก็ไม่ได้มองทาง
เนี่ยมันหมดแล้วเนี่ย เอ้า ชิบหายแล้ว
ไม่เห็น
ยายดาวเงิน หัวเราะเหี้ยอะไรเนี่ยฉันไม่กด
ไปทำร่วงไว้ตรงไหนอะ หิวน้ำมาก
เธอจะมากินน้ำอะไร
ซื้อน้ำเลี้ยงหน่อยแก้วนึง
ฉัน เวลาก็จะหมดแล้วเนี่ย
อย่าลืมว่าเราเดินย้อนกลับไม่ได้นะเมื่อกี้เรา
เอ
เริ่มตรงร้านดอกไม้นะ
อว่ะมันจะสุดแล้วเนี่ย
เราเริ่มตรงร้านดอกไม้เนี่ยตอนนี้จุดสิ้นสุดของเธอคือป้ายตรงนั้นถ้าเดินครบรอบแล้วจะไม่สามารถกลับมาได้นะของที่ดูมาทั้งหมด
แต่ เหลือตั้งเกือบ300อ่ะฉันซื้อดอกไม้ก็ได้นะ
ดอกไม้ปลอมเหรอคะ
ก็ได้นะ
จริงๆต้องเป็นดอกไม้สดนะมันดูปลอมไปหรือเปล่า
โอ้
หรือว่าเข้ากับตัวเอง
ย เธอดูงบหน่อย
เอากุหลาบเหรอ
กุหลาบก็ได้นะก้านเท่าไหร่ครับ
Okay.
95อุ้ย
ถ้าซื้อ12 อันก็ส่ง
พี่เอาอันเดียว40 50ไม่ได้หรออุ้ยไม่เป็นไรค่ะพี่ดอกผมไม่ถือไปแล้ว
95ไงคะ
ก็หมดไปแล้วอ่ะ
ราคาโอเคอยู่นะ
ไม่ยายดาวมันสูงไปจะสุดแล้วนะกางเกงก็ยังไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ยเครียด
ตอนนี้ก็คือ
ผ้าเช็ดหน้าฉันหายไปไหน
จุดสิ้นสุดของกสินีก็คือป้ายข้างหน้านะคะ
ไม่ตอนนี้เห็นอะไรก็จะซื้อแล้วอ่ะมันจะหมดครบรอบมาแล้วอ่ะแล้วไอ้ที่ซื้อไปก็หายหมดแล้วอ่ะ
เพราะว่าตอนที่เปลี่ยนชุดออกมาถ้าไม่มีกางเกงก็คือต้องโป๊ออกมานะ
จริงเหรอยาย
โอ้ยจะเลี้ยงน้ำเหรอคะ
อยากเรียกนะคือเท่าไหร่
ตายละ
ทางเรื่องนี้
ชาเขียวโออิชิเท่าไหร่จ๊ะเอานี้ละกัน
โอ้ยยายดาวเร็วๆหลอดแกงฉันหลอดเวลาก็จะหมดแล้ว
อยากกิน ป้ามีอะไรที่แพงที่สุดในร้าน
อย่าเงินฉันเหลือเท่านี้ หล่อนอย่ามาตัวเท่าไหร่ครับ งั้นเอาตัวหนึ่งครับ
เหลืออีก8 นาที
รู้แล้วค่ะไม่ต้องเร่งอุ้ยยายดาวฉันแต่งเป็นอะไรเหี้ยอะไรเนี่ย
จะใส่แบงแบงจริงๆเหรอ
โอ้ใส่ไปเถอะเวลามันมีเท่านี้แล้ว
แล้วรองเท้าก็คือไม่มีเนาะ
ไม่มีงั้นฉันก็ไม่ใส่ค่ะจบแล้วผ้าไอ้นั่นฉันอยู่ไหนผ้าเช็ดหน้าฉันอยู่ไหน
เอาไปวางไว้ไหนอะผ้าพันคอ
ยายดาวหล่อน ยายฟ้าเก็บไปเหรอ
ก็เมื่อกี้วิ่งแล้วมันหลุดหรือเปล่า
เออแล้วหล่อนทำไมไม่มองให้ฉันเท่าไหร่ครับเนี่ย
คืนเลย
อุ้ยแรงมากเอาอันนี้ใบหนึ่งก็ได้ครับ ผ้าอันนั้นก็หายฉันไปซื้อใหม่ก็ได้นะอุ้ยมันวนครบรอบแล้วไม่ได้แล้วแล้วผ้านั้นมันหายจริงๆเหรอ
<laughs> อยู่นี่
แล้วแกล้งฉันนะ <laughs> ฉันเครียดนะเนี่ยไอเนี่ยคือจุดไกลฉันเลยเนี่ยเงินเหลือเท่านี้140
เหลืออีก6 นาที
ฉันซื้อดอกไม้100 กว่าบาทได้ปะช่อหนึ่งจบช่อหนึ่ง
ให้ตัวเอง
เร็วๆค่ะเวลาหนูใกล้จะหมดแล้ว
เอาเป็นช่อใช่ไหมน้องเขามีตังค์แค่นี้เขาเอาช่อหนึ่งเอาไหนให้เขาได้กุหลาบสีแดง
กุหลาบสีแดง
140 บาทเหรอ เออใช่เอาช่อไหนให้เขาได้ 120
ได้อยู่นะ
เนี่ยเหลืออีก20
โอเคขอบคุณมากค่ะ
เพราะว่านางต้องใช้เงินให้หมด
โอเคหมดแล้วค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
รายการอะไรเนี่ย เราใช้กันนอน
อ๋อหลับตาย
ตอนนี้ใช้เงินหมดไปเท่าไหร่คะ
ก็เนี่ยพอดีซื้อน้ำด้วย
ติดลบเกือบ10 บาทเงินยังไม่หมดเลยนะต้องซื้อให้หมดนะพี่100เท่าไหร่นะคุณต้องใช้ให้หมด120 บาทถ้าไม่หมด120 บาทเนี่ยคะแนนหายหมดเลยนะ
120 บาทหมดแน่นอนครับนี่
หมดแน่นอนไปหาที่ลง120 บาทตรงไหนดีมาร้านเดิม
อันนี้เท่าไหร่อะครับ
130ค่ะ
130กายร้านเขาขาดทุนเมื่อกี้ก็ลด 10 บาท
120ได้ไหมเมื่อกี้มาซื้อแล้ว ขอบคุณครับ
อ๋อให้น้อง120ตายแล้วใช้หมดหรือยัง 100
หมดเกลี้ยงเลยครับไม่เหลือสักบาทหนึ่งเลยครับ
ไม่เหลือสักบาทนี่ก๊อปปี้เขาปะเนี่ย
ยังไม่เห็นของคนอื่นเลย
ยังไม่เห็นของเขาเลย
ยังไม่เห็นของกศินาถเลย
คอยดูแต่งออกมาจะเหมือนผีบ้าไหมเนี่ย
เห็น ตอนนี้กาซินาก็คือได้ทำการแปลงร่างอะไรเล่นในหมุนตัวหน่อยซิหมุนตัว อันนี้คือมาในธีมไหนคะ
เละ
วาเลนไทน์หรือเปล่าคะ
นึกอะไรไม่ออกเลย
เอามันนึกอะไรไม่ออก
จริงพอถึงเวลาอย่างนั้นนึกอะไรไม่ออกหยิบอะไรได้คือหยิบด้วยพื้นที่ที่กว้างด้วยเวลาที่จำกัด มันรนไปหมดอ่ะ
อ๋อมันรนไปหมด
ใช่
เดี๋ยวมาสรุปราคาทั้งตัวกันดีกว่านะสำหรับที่หัวนะผ้าพันคอเท่าไหร่คะ
50
แว่น
35หรือ40ประมาณเนี้ย
39 บาทฉันจำราคาได้
อ๋อเหรอ
เสื้อตัวละเท่าไหร่ครับ
80ครับ
กระเป๋าคาดอก
100
100 บาท
ใช่
แล้วก็กางเกงแบงแบง
101
แล้วก็ช่อดอกไม้
140
ไม่ยากนะสำหรับ mission วันนี้ใช้เงินครบไหมทั้งหมด500
ใช่ครับ
บาทถ้วน
พอดีเลยครับ
โอเคเดี๋ยวสรุปราคาสำหรับของที่ซื้อมานะผ้าเช็ดหน้าราคาเท่าไหร่เอ่ย
50ต่อเหลือ40ครับ
เสื้อตัวละเท่าไหร่
เสื้อ160แว่น50 บาทกางเกง100 บาทครับ
โอ้กางเกง 100 บาทตุงกางเกงตุงมากนะ prop ที่ถือนะอันนี้ราคาเท่าไหร่
อันนี้150พอดีว่าเงินมันเหลือ120 ก็เลยต่อเขาเหลือ120
อ่าฮะ
บาท
ชื่อบีมครับ
ระหว่างหมายเลข1นะกับหมายเลข2คุณบีชอบชุดไหนมากกว่ากัน
หมายเลขหนึ่งครับ
หมายเลข1ใช่ไหม หมายเลข1ได้เป็น1คะแนนแล้วนะพี่
ชื่อบอสครับ
คุณบอสให้คะแนนใครระหว่างหมายเลข1กับหมายเลข2คุณกฤษจะให้คะแนนใครเอ่ยหมายเลข2ให้หมายเลข2นะคุณณัฐชาติเป็นหมายเลข2นะคะ
ชื่อเบนค่ะ
พี่เบนซ์นะครับพี่เบนซ์แล้วก็
ใบหม่อนค่ะ
คุณเบนซ์ให้คะแนนใครระหว่างหมายเลข1กับหมายเลข2ครับ
ให้หมายเลขหนึ่งค่ะ
ให้หมายเลข1 2คะแนนแล้วนะคุณใบหม่อนให้คะแนนใครระหว่างหมายเลข1กับหมายเลข2ครับ
หมายเลขหนึ่งค่ะ
หมายเลข1 แล้วงงมาก ก็เท่ากับว่าเราก็ตัดสินจาก 5 ดีกว่าเนาะจาก 5 คะแนนกาซินะก็คือมงนะคะ แล้วก็ได้สิทธิ์นะครับเข้าร้านนวดฟรี1
เย่อามอบมง
ปีสำหรับวันนี้ก็เป็นกิจกรรมแบบดีๆนะครับ mission ตลกๆนะมาให้เราดู
ร้านนวดร้านไหนเนาะ
ในต้อนรับช่วงวาเลนไทน์เนี่ยทางเพจของเราของดาวนะก็ยังมีนี้เลย popper ตัวใหม่นะอันนี้เป็นกลิ่นแบบ Rose Passion ตัวนี้เป็นกลิ่นกุหลาบเลยอันนี้เหมาะมากเลยสำหรับช่วงวาเลนไทน์นะซื้อเป็นของขวัญให้แฟนก็ได้เผลอๆซื้ออันนี้อาจจะได้จัดสักดอก2ดอกด้วยในส่วนของพี่กิตก็จะมีร้านนวดลาดพร้าว101ซอย8ร้าน KB Boy Spa แล้วก็อีกหนึ่งสาขาก็คือ BTS สะพานควายขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะอย่าลืม follow ด้วยนะคะสำหรับ Twitter ของคุณกศินาถนะคะพี่กิตนะคะแล้วก็คุณฟ้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย